สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมาพบพ้อครับวิถีครัวไทบ้านของเราเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ปูใหญ่ๆครับ ได้ปูดำตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆต้มโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปูตัวใหญ่ๆ สุดยอดครับมื้อนี้ จัดปูเมนูพี่น้องเอ้ยต้อนรับปีใหม่ครับหายหน้าหายตาไปโดนครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับได้ปู3-4ตัวพี่น้อง ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มนี่ตำเองนะครับ จิ้มรสเด็ดพี่น้องแกงผักหน่อยนึงครับ พี่เพิ่งกามมันพี่น้องเอ้ย กามมันใหญ่ๆครับนี่ สุดยอดครับพี่น้องเอาคือเก่าแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราเด้อพี่น้องเด้อมาเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง นำครับ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง แกะเด้อครับนี่ปูแม่มันจะเป็นจังซี่เด้อครับนี่ นี่คือปูแม่ นี่มันใช้มีตัวแม่เลยพี่น้อง นี่ตัวผู้ครับตัวผู้นี่เป็นแบบนี้ครับ นี่แกะ จวดเลยพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่าง
เอาถุงบ่
นี่ครับโอ้ยไข่พี่น้อง ไข่สุดยอดครับ นี่ครับไข่พร้อมโอ้ย ไข่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แกะออก นี่กินยากจักหน่อยครับปูเนี่ย ต้องกินใจเย็นพี่น้อง ครับคลิปข้างนี้ก็เอาออกครับ ไข่มันพี่น้องดูล่ะ ชิมไข่ก่อนครับ จั่งซี้ครับ ไข่มันดีครับ เนาะ สุดยอดครับ หัก จิ้มนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวผักกัน สุดยอดครับ เนื้อมันอยู่นี่ครับ แกะออกดีๆนะ จำนะครับ สุดยอดครับ หายหน้าหายตาโดนพี่น้องเลย ฉลองปีใหม่ยาวไปหน่อยครับ ไข่มันครับ น้ำจิ้มราดลงไปครับ เสียบ ตัวใหญ่พี่น้องครับ นี่ก็ตัวแม่ครับ เป็นปูดำนะพี่น้องเขาเรียกว่าปูดำมาแต่ตัวสีแดงครับ ต้มน้ำนี่ออกสีแดง ถ้าไม่ได้ต้มนี่เป็นสีดำก็เรียกปูดำพี่น้อง นี่ครับเอาไข่อีกแล้วครับ สุดยอดครับ ไข่เน้นๆเลยพี่น้องเลย นี่เอาตรงอันนี้ออกก่อน นี่ครับ แกะนะครับ นี่ แกะสีคงออกเนี่ยไข่แล้วเนาะ นี่ครับ จำครับ จิ้มซีฟู้ดพี่น้องเลย จิ้มเจียว ผักก่อนครับ ไข่กันพี่น้อง นะครับ จำครับ ย่างผักกรอบดีพี่น้อง นะครับไข่กัน ราดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง อุ้ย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  นะครับ ไข่หลายครับเนี่ย โอ้ไข่หลายพี่น้อง สุดยอด นะครับ แค่นี้ออกละเนี่ย อุ้ย ไข่ โตเนื้อไข่ยังหลายพี่น้องเลย เนี่ย จิ้มราดลงไปครับ โอ้ย ผักกรอบตามเลยนะ อันนี้ครับตัวผู้นี่เป็นอย่างนี้นะ ตัวผู้มัน นี่มีกระดองตัวนี้หน่อย นี่ตัวผู้ ผู้เนาะ แกะออก หักเคิงเลยพี่น้อง โอ้ยตัวผู้เนื้อแข็งตันๆพี่น้องตัวผู้ เนื้อหลายครับ แกะนี่วะ ตัวผู้เนื้อมันแข็งดีครับ แน่นดีครับ เนื้อมันอยู่ข้างในเนี่ยแกะ กระดองมันออก อุ้ย นี่ต้มไว้พี่น้องบ่ได้นึ่งครับ ต้มไว้แซ่บครับแล้วแต่คนมักครับนึ่งก็ได้ต้มก็ได้พี่น้อง ยำผักพี่น้อง ตัวผู้นี่บ่มีไข่ครับ เนื้อในกระดองบ่ค่อยมีครับ ต้องต้มเบิ่งเวลาพร้อมนะครับนี่ถ้าต้มโดนเนื้อมันนี่ แห้งไปเลยครับต้มต้องเบิ่งเวลาพร้อมต้มพอดีพอดีครับเนื้อมันค่อยบ่แห้งเนาะ เนื้อมันสิเต็มดีครับ นี่ก็ตัวผู้ เดี๋ยว หักเพิ่ง เนื้อ ตัวผู้เนื้อมันจะแข็งดีพี่น้อง ครับ เนื้อมันติดกระดองแบบนั้น จิ้มครับ กล้ามมันก็ยังใหญ่เลยพี่น้อง กล้ามมันเนื้อมันหลายครับ ตัวแม่เลยพี่น้อง ตัวนี้บ่ไข่ครับ ไข่มันออกเบิดแล้วพี่น้อง หักเคิ่งโป๊ะ โอ้ย โอ้ น้ำจิ้มแซ่บดีพี่น้องเอ้ย คำนี้เนาะ โอ้ย เอาครับเนี่ย เดี๋ยว มันมีมันอยู่ครับเนี่ย ใส่น้ำจิ้มเนาะ คุยเจียวไปหน่อย จะได้บ่พริก สุดยอดครับ กินมันกล้ามเนาะ กล้ามใหญ่ๆครับ หนีบมือนี่บ่ขึ้นมาเลยพี่น้อง ปวด ใหญ่ครับ โอ้ย เนื้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอเคพี่น้อง ใหญ่พี่น้อง เนื้อยังแข็ง กล้ามมันนี่ต้องทุบมันนะครับเนี่ย บ่ทุบกินบ่ได้เนาะ แกะบ่ยาก น้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มันเหมือนเอากลาง เนื้อมัน เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้นี่ครับ ต้มปูดำพี่น้อง ต้มปูดำตัวใหญ่ๆพี่น้องกับน้ำจิ้ม รสเด็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องคือเก่าเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับพี่น้อง สำหรับปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกคนมีร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อพี่น้อง ร่ำๆรวยๆครับปีใหม่ครับ ครับผมมื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ